ก็คือไปมูแหละค่ะไปไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็หนูไปเหมือนแบบว่าปีชงอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วยังไม่ได้ไปไปไหว้สักทีก็เลยได้โอกาสไป
มีมีแอบไปขอลูกไหมคะหลายคนบอกว่าหรือเปล่า
อ่า
ไม่ค่ะไม่ได้ไปขอลูกเลย
อ๋อ <chuckles>
เอา
อ้าว
อ้าว
เอาไปด้วยกันหรือเปล่า
เอายังไงอ่ะ
หรือว่าพีทขอพีทขอลูกไว้หรือยังไง
เรา ไม่ ๆเราอาจจะแบบไปไหว้พระที่ดังเรื่องความรัก อะไรอย่างเงี้ย ให้ความรักราบรื่น
แต่หนูไปขอตังค์อย่างเดียวเลยนะ
ไม่มีน้องมี
แล้ว
ไม่ ก็ ก็จริง ๆ คือผมว่าหลังจากที่เราแต่งงานกันอะครับ เอ่อ มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นเนาะ ตั้งแต่ว่าเราจะย้ายเข้าบ้านวันไหน อะไรอย่างเงี้ยครับ จนสุดท้ายได้ย้ายเข้าบ้านแล้วผมว่า มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่การอยู่ด้วยกันจริง ๆ ณ ตอนนี้ครับ
อืม
แต่ก็มีความสุขในทุกวันนะครับ
เป็นยังไงบ้างพออยู่กันแบบเต็ม
อืม
ผมว่ามัน มันมีความสุขมากกว่าที่คิด คือมันสนุกมากกว่าที่คิด เพราะว่า เอ่อ ในความรู้สึกผมนะ คือหลาย ๆ คนขู่ว่าเหมือนแบบเนี่ยการเข้ามาอยู่ด้วยกันไม่เหมือนการคบกันเป็นแฟนนะ การที่ต้องอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ว่าก็เอาเข้าจริงผมว่ามัน มันเฮฮาดี เพราะว่าด้วย ด้วยตัวน้องเขาเป็นสีสันอยู่แล้วอะในความรู้สึกผมนะ แล้วก็ลุ้นว่าใน หนึ่ง วันเนี่ยกลับไปตอนเย็นหลังจากเลิกงานเนี่ย วันนี้จะต้องทำอะไร เพราะเขาจะไม่ ไม่ แพลน ก่อน แต่เราก็มีกิจกรรมทำทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย
มันน่าตื่นเต้นทุกวันเหรอคะมันน่าตื่นเต้นทุกวัน
จริงๆมันเป็นอย่าง มันมีกิจกรรมอะไรที่น่าตื่นเต้นเหรอครับพี่พีท
<chuckles> ไม่ ไม่ ก็คือจริง ๆ อะ ตั้งแต่ ผมเข้าใจว่าตั้งแต่แต่งงานย้ายบ้านเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ แล้วถึงวันไหนไม่มีงานเนี่ย เราก็จะมีอะไรทำกระจุกกระจิกกัน อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอย่างแก้มบุ๋มมีอะไรทำให้พี่พีทเขาตื่นเต้นคะ
หนูใช้ชีวิตปกติแค่ย้ายจากสุขาสามไปสายสามแค่นั้นค่ะเช่นย้ายคนไปย้ายแบบเอาทีมไปหรือว่าเอาของไปแล้วก็แบบไปเล่นวุ่นวายอยู่ในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ออกไปซื้อข้าวซื้อของกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็สนุกของเขาเองอ่ะก็มีแค่ถามว่าแบบเหงาไหมแบบไม่หนูไม่อยู่เนี่ยหนูกลับบ้านเนี่ยเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอก
เหงา
ถ้าถามใน part หน้าที่ภรรยาเราปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้าง
หน้าที่ภรรยาเหรอไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
หลับเขาตื่นไปทำงานก็ไป
เออ
ก็เขาบอกเขาจะตื่นไปเที่ยงแต่สุดท้ายเขาตื่นแปดโมงเช้าหนูก็หลับ
อ่า
มี
มีทำอาหาร
ยังไม่ได้ท
ไม่ตื่นมาส่งอะไรเงี้ยค่ะตื่นมาส่ง
เช้ามามาเตรียมอาหารให้ไหมหรือว่า
ำเรามีพี่เลี้ยงไปพี่เลี้ยงจัดการให้เสร็จสรรพแล้ว
ไม่มี
อ่า
อา ใช่ ใช่ครับ
พ่อกับแม่พี่พีทฟังต้องภูมิใจแน่เลย
ๆเรามีแบบอะไรแบบมัดใจไหมเออแบบเออ
เสน่ห์ไปจังหวะการหยิบตะหลิวล้างกระทะทอดไข่ดาว
อะไรจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
มีวันหนึ่งเขาตื่นมาส่ง
ณตอน
เขาตื่นมาส่งผมวันหนึ่งนะ
ตื่นมาส่งวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
โอ้จำได้ขึ้นใจ
เซอร์ไพรส์นะคะ
ยังไงบ้างวัน moment นั้นเป็นไงไหมพีท
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเป็น เป็นครั้งแรกในชีวิต คือเรากำลังจะออก
ในชีวิตในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
คือ คือเราอะกำลังจะออกแล้ว เรา เราบอกเขาแล้วว่าไปแล้วนะ เขาก็นอนอยู่ ใช่ไหม แล้วก็ อะไรไม่รู้ แล้วสักพักหนึ่งเราลงมาแบบเก็บของทานข้าวอะไรขึ้นมาที่จะขึ้นรถ เจอเนี่ย เขาลูกมาส่ง ลูกมาส่ง
ลุกมาส่ง
ใช่มาส่ง
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
วันนั้นแบบทำงานเต็มที่เลยไหมคะยิ่งกว่าวันอื่น
งั้นกลับบ้านเร็วเลยครับ
อ่า
กลับบ้านเร็วเลยก็
อ่าตอนนั้นคือแก้มบุ๋มตั้งใจลงมาส่งหรือว่าแค่
มันตื่นเอง
หนูอะว่าจะลงมากินกาแฟก็เลยแวะลงไปส่งอีกนิดนึง
อ่าอ่า
ฟังแล้วปลื้มไหมคะ
ฟังแล้วปลื้มครับ
จริงๆพอมาอยู่ด้วยกันมันมีข้อตกลงอะไรยังไงบ้างไหมว่าต้องหอมแก้มกันก่อนนอนหรือว่าต้องบอกฝันดีหรือว่าอะไรยังไง
ผมว่ามัน มันกลายเป็นว่าผมอะอยู่คนเดียวมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา แล้วในความรู้สึกผมมันทำให้ชีวิต มีอะไรทำมากขึ้นที่แบบวุ่นวายทุกวันนะ วุ่นวายจริงๆนะ
แต่พี่พีทไม่ได้ทำอะไรเลย พี่พีทไม่ได้ทำอะไรเลยหนูเดินเก็บบ้าน
แล้วแล้วบ้านบ้านผมอะ เดินเก็บบ้าน อย่าใช้คำว่าเดินเก็บบ้าน
ฮะ เดินเก็บนู่นเก็บนี่เก็บบ้าน
ไม่กลับไปจะทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ ไม่ครับแต่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมายังไม่ทะเลาะกันเลย
อ่า
พี่พีทอยู่มากี่วัน
ก็ครึ่งเดือนนะครับ ก็จริง จริง ๆ ก็ไม่ หนูไม่ได้เก็บบ้าน หนูเอาของมาไว้ในบ้านเขาเพิ่ม
แต่หนูขนกลับ
โอเคครับ โอเคครับ
คือหนูว่าขนของไปขายบ้านเขา
ขอโอกาสได้ไหมคะ
อ่า
อืม
แล้วหนูก็ขนของกลับไปบ้านหนู
กลับมาที่นี่เหรอนะสายสี่
ใช่แล้วเวลาใช่
แล้วบ้านเขาอยู่รามอินทรานะ
ไม่ใช่บ้านเขาว่าอยู่สายสาม
สุขาอ่ะ
หนูว่าขนจากสายสามคือขนจากสุขาสามไปสายสามขนสายสามกลับมาสุขาสามเพื่อแพ็คส่งของลูกค้า
อ่ะ อ่ะ อ่า
ไม่ให้บ้านเขารกเลยนะ
อ่า
ให้บ้านเรารกคนเดียวพอ
อ่า
อื ม ก็ยัง ยังมีแบบไป ๆ มา ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไอจริงมันชินหรือยังนะครับว่าสามีภรรยาชินหรือยัง
ยังไม่
อืมไม่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึง
แฮป แฮปปีไหม
มันเขินไหมเรียก
มันติดตรงไหนมันติดตรงไหน
คะ
มันติดตรงไหน
มันติดที่สถานะมันเพิ่งเปลี่ยนแป๊บนึงให้หนูทำใจแป๊บนึง
มันเขินต้องเรียกว่านี่สามีหนูเนี่ย
โอ้มันจะไม่ชินนะพี่พีรู้ยัง
เรียกยังคะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวเขาก็หาว่าหนูไม่ดี อุตส่าห์อดทนอยู่ มีสติเยอะๆค่ะ
ถ้าอย่างพี่พีแบ่งหน้าที่ไงพอเสร็จจากโรงพยาบาลก็ต้องกลับมาไลฟ์ขายของอีก
ไม่ คือจริง ๆ อะครับ ก่อนหน้าเนี้ยผมก็แค่เปลี่ยนสถานที่ ต้องบอกอย่างงี้ว่า ก่อนหน้าเนี้ยก็คือไปบ้านน้องเขา ถ้าใครเห็นนะครับ แล้วเราก็ขับกลับบ้านเรา ตอนเนี้ยสิ่งที่ดีขึ้นก็คือกลับไปบ้านเจอเขาเลย ทำงานเสร็จก็นอน นอนที่นอนด้วยกัน ซึ่งมัน มันดีขึ้น
อืม
หมายถึงคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ
อืมแต่ว่าเราได้ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามนะกับการขายยกทรงของเรา
<chuckles>
เราต้องทำอย่างขนาดนั้น ยังไงพี่พีทแรงบันดาลใจคือยังไง
หมาย หมายถึงว่าที่ ที่ไลฟ์ตี หนึ่ง ตี สอง ตี สาม ถูกไหมครับ
อ่า
ผมว่าจริง ๆ มันเป็นกิจกรรมที่สนุก แล้ว แล้วคือพอดีน้องเขามีตารางงานแน่นมาก ต้องบอกอย่างงี้ครับว่า ก็แน่นทุกวัน ทีเนี้ยผมว่าก็พยายามไปเป็นส่วนหนึ่งแบบที่เคยบอก คือถ้าเราไม่ทำมันก็จะดูเหมือนกับ คือมาถึงที่บ้านขึ้นห้องนอน อย่างงี้ เราก็ทำงานเสร็จแล้วเข้าห้องนอน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีเวลาร่วมกันอะครับ แล้วผมคิด ว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สนุก เราก็เลย
และได้เงินค่ะ
ทำ
อ่า
ก็เลยทำด้วยกันน่ะ
อ่า
เป็นกิจกรรมที่สนุกและได้เงิน
อ่าอย่างตอนลูกค้าเขาบีบมาเขาจะเป็นต้องให้ present ขนาดนั้นเลยไหม
กับใครเสื้อใน
อันไหนอ่ะ
อันไหนครับ
ที่ใส่ชุดดำอ่ะที่พี่พีชใส่โชว์อ่ะ
หา
ที่
พี่ใส่ข้างในเสื้อในตอนไหนอ่ะ
ยัง ยังเลยครับ
ที่สีดำที่ที่เปิดเปิดที่แบบ
เออที่มีผ้าเออ
ที่เป็นหลายๆคนอ่ะที่มีแน็กมี
ที่มีผู้ชายหลายๆคนมาเต้นรวมกันด้วยอ่ะ
อ๋อ
พี่พีใส่ด้วยเหรอ
ๆๆ ๆไม่ได้ใส่ครับ พ พอดีไม่ได้ใส่ แต่ว่าเข้าใจ คือมันเป็นเหมือนกับการไลฟ์รวมของเขาเนาะว่า มันมีหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าทาง ทางทีมก็น่ารัก ทางทีมน้องแน็กนะครับ ก็คือมีอะไรที่ว่าเขาคิดว่าเหมือนแบบเรา เราติดสัญญา หรือว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์ หรืออะไรที่เป็นของเขา ก็จะให้เราออกจากกล้องก่อน
อืมอืมอืมเขินเขินไหมกับการขาย
เขินไหมกับการ เริ่มชินแล้วครับ ผมว่าเริ่มชินแล้วนะ แต่ว่าก็ยังไม่ ก็ยังไม่ถึงขนาดที่แบบร้องเพลงเต้นได้ อะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็เริ่มชินครับ
อ่าแล้วถ้าสินค้าแปลกกว่านี้เราจะรับไหวไหมครับพี่พีทหรือว่าตามใจบอสบุ๋ม
มันมีแปลกกว่านี้ด้วยเหรอครับ มัน
มีเยอะแยะพี่พี
เออ
เหรอครับ แต่ว่าจริง ๆ อะไรที่
เน็ตไม่มีเลย
ผมว่าอะไรที่ทำแล้วเขาแฮปปีผมก็ทำด้วย
เออ
อืม
บุ๋มโอเคไหมที่ไว้ใจให้เขา คุมไลฟ์คนเดียวแบบว่าพอแก๊งผู้ชายมาก็ไลฟ์กันคุยกัน
ไว้ใจค่ะปล่อยเลยค่ะแต่ถ้าเกิดเวลาขายของแล้วเขาพูดช้าหนูไม่ไว้ใจ
เออ
ช้าเกินอ่ะ
เอายอดไม่ขึ้นเหรอ
มันพูดพูดกว่าจะอธิบายอันหนึ่งอันนี้นะคะมันเป็น
<chuckles>
มันไม่ทันนะ
เออ
แค่นั้นแต่ที่เหลือโอเคชิล
เอออ่ะขออีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะบุมคะขออีกเรื่องนะเรื่องที่แบบว่ามีแบบคนเข้าใจผิดว่าเป็นคู่เราอักษรอักษรคำใบ้อะไรอย่างเงี้ย บอกว่าแต่งงาน
สามี มีอ่าอะไรนะสามีจัดงานแต่งอลังแต่ว่าภรรยายังไม่ได้สินสอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็สามีมีสามีมี
สามีนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยคนโยงเป็นคู่เราแล้วก็มีชู้
หญิงอื่นอีกช้ำใจ
คนคนโยงเป็นคู่เราค่ะยังไงเอ่ย
ยัง ยังรักกันดีครับ ก็ยังรักกันดีทุกอย่าง ก็ยังมีความสุขกับชีวิตทุกวันเนาะ
เออ
ซ้อมสับ
อาจจะร้องแล้วเหรอยังไม่ได้กดกล้องเลย
ยังยังไม่ไม่ใช่หนูค่ะหนูยังโอเคอยู่
เออ อ่ะอย่างอย่างมันมีประเด็นตรงที่ว่าสินสอด
ยังไม่ได้
เจ้าสาวยังได้ไม่ครบ
ก็จริงๆอะสิน
แต่ของเรายืนยันใช่ไหมคะ
สินสอด คืออะไรที่เป็นทรัพย์สินทุกอย่างอะส่งมอบไปหมดแล้วนะครับ เครื่องเพชร ทองคำแบบที่ทุกคนเห็นเนาะ
อืมอืม
ใช่อยู่ในเซฟ
รถ
ที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้
รถบ้าน <chuckles> เอาไปไว้หมดแล้วครับ แล้วก็
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
แต่เราไม่ได้ระบุไงว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้
เอ้ารู้หมดเลยเดี๋ยวย้ายที่ก่อน
เออ
ไม่ได้จริง
จริงๆมันซีเรียสไหมอยู่ดีพอแต่งไปปุ๊บยังไม่ได้ทันกี่เดือนมันก็มีข่าวลืออะไรอย่างเงี้ย
ๆ ของ ของผมเหรอครับ
ไม่คนก็โยงมาเป็นคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
คู่เรา
ยอมเป็นคู่เราแล้วเหรอ
โยง
ก็
พี่พีมีกิ๊กหรือเปล่าคะ
ทำตาดุด้วย
พี่ตอบค่ะ
หรือว่า จะใช่
ฮะ
หรือว่าจะใช่
ไม่มีหนึ่ง <chuckles> คืออย่างงี้ครับ ผมอะมีความรู้สึกว่า ไม่ ไม่ คือไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยอ่านข่าวอะไรที่เป็นคำย่อหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าถ้าให้บอกสถานะตอนนี้ก็คือมีความสุข คิดว่ามีความสุขมากขึ้นที่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ผมว่าอะไรที่ที่เป็นสิ่งที่ต้องทำในฐานะสามีภรรยาที่ที่รู้สึกว่าผมทำได้ครบก็พยายามทำให้ดีที่สุดในหน้าที่ที่ได้รับบทบาทใหม่ในนี้
แต่แล้วบุ๋มเรารู้สึกไงบ้างมีข่าวที่ออกมา
อืม
หนูไม่ได้อ่านเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้หนูก็มองทำตัวแบบคนแบบติดหนี้อะไรก็ไม่รู้ว่างง ก็คือแบบอยากหาเงินอยากทำนู่นทำนี่อยากมีความสุขกับการทำงานอะไรเงี้ยจริงๆหนูไม่ได้อ่านข่าวจริงๆหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครหนูอยากเผือกเหมือนกันตอนเนี้ย
เออ เออเพราะไหนเขาบอกว่าเราไร้ของเราร้อนเงิน
โอ้หนูก็ว่าตัวเองเหมือนกัน เพราะตอนเนี้ยบางทีก็ไลฟ์จนรู้สึกว่า แล้วความสุขจริงๆเราอยู่ไหนในเมื่อเราหาเงินมาแล้วเราก็ไปซื้อของแต่เรายังไม่มีโอกาสได้เล่นของเล่นที่เราอยากเล่นหรือว่าเอาของที่เราซื้อมาใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราทำงานเยอะเกินไปนี่แอบคิดอยู่
อืม
ก็เลยยังไม่อาจจะแบบไปโฟกัสเรื่องอื่น แต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้ร้อนเงินเดี๋ยวร้อนเงินเดี๋ยวมาของานเพิ่ม
นี่ไงขอข้างๆดีกว่าง่ายกว่าของาน
ขอตังค์หน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ